ไหน
ตะลี่อ่านแล้ว
บอก
ยาลดน้ำหนัก
จะลดน้ำหนัก
เออ
อาจารย์ออสมา
ลี่อา
อยู่ที่ไหนครับอาจารย์ออสตอนนี้อยู่ที่ไหน
ก็จะแกล้งอาจารย์น็อตครับ
ตอนนี้อยู่พุทธมณฑลสาย4ครับ
พุทธมณฑลสาย4นะครับ
ครับผมสาย4 กระทุ่มลุ่ม19ซอยกระทุ่มลุ่ม19
อ๋อ ผู้สาวสิมาหาเฮ็ดจังไดเอามีหม่องนอนให้บ่เขาทำนี่
มีครับ
ฮะ
มีหนองตอนหลับมีกระต๊อบ
บ่
หลายหลังเนาะอยู่ข้างหลังก็มีอีกครับ
โอ้ลองยืนเบิ่งอาจารย์มาสั่นลองยืนเบิ่งลองยืนเบิ่ง ยืนถอดเสื้อก็ยืนแล้วนี่ โอ้ ยเบิ่งจากอะไรแขนมาหอดหน้าปาดปาด
โอ้หน้าหนาวผิวแห้งแล้วเนี่ย
ปาดเถอะ
โอ้
โอ้
ปานนั่นติแล้วเนี่ย
จูบเต็มตาเลย โอ้ยผู้สาวแบบหลายนี่ไล่สด 8,000 คน 8,500 คนดูนะครับตอนนี้สุดยอดวะพี่น้อง
ป๊าดคนเบิ่งหลายแต่ว่า
โอ้ย ปาดขี้กากเลยพี่น้องเลย
ไล่ไทยไล่ไทย
อาจารย์บอกว่าจานเป็นปานนี่กับถอดกางเกงซะ
ฮะ
ใส่เอาใส่กางเกงในไหม
บ่ได้นุ่งส่งใน
ใส่เราถอดเบิ้งเร็ว
บ่ได้นุ่งบ่ได้นุ่ง
เอาถอดเลยครับซื้ออะไรเอา ถอดเลย ถอดเอามาเบิ้งเลยนะ เออพี่น้องกำลังเบิ้งได้หลายคนเร็วถอด
ไปซ้ำนี่ละ
กำลังเบิ้งหลายแล้ว
บ่ได้นุ่งส่งใน
โอ้ คนเบิ้ง 8,000 กว่าคนเนาะ
โอ้โห ขึ้นพูดอ้วนๆเลยอ่ะ
เอา
โอ้โห
คนเบิ่งหลายคักอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยอยากเห็นหุ่น
ของแท้ครับ
เอา
อาจารย์น็อต
จารย์ออสเขาบอกว่า มีไลน์ไหมคะ
นะ
มีไลน์โทรหาบอมีเบอร์บอ
เออ
มีแต่เบอร์บ่เล่นลงเล่นไลน์บ่เล่นเฟซ
เบอร์ยังผู้สาวสิมาหาเนี่ย
เอา
มาได้ตอนนี้นะครับผมที่กระทุ่มลม
โอ้ยจำเบอร์แต่ความบ่ได้นี่เบอร์เลย
กระทุ่มลมเท่าไหร่ครับอาจารย์กระทุ่มลมเท่าไหร่ครับ
ทุ่มลม19ครับ
กระทุ่มลม19นะครับ
ครับผม
คนดู
โอ้โหคนเมืองแปด
เป็นหมื่นแล้วเนี่ย
ปิดนะครับ
หมื่นกว่า
ปิดนะครับปิดนะครับเนี่ย
โอ้ย
อาจารย์
อ๋อคนดูเยอะขนาดนี้เหรออาจารย์เป็นหมื่นแล้วเนี่ย
อาจารย์ออสตอนนี้อยู่ข้างบนบ้านครับตอนนี้อยู่ข้างบนบ้าน
อยู่ห้องนี่แหละอยู่เกบีนี่แหละครับ
สาวๆบอกว่าอยากเห็นอาจารย์ออสยิ้มมันหวาน
เออ
เอาเบิ้งยิ้มมันหวาน ยิ้มมันหวาน ป้าใจลิ้นเลย อาจารย์ออสใครตัดผมให้ครับเขาถามเนี่ย ฮะ
อ๋อหมื่นกว่า
เสียหมูอุดๆครับ
คนดูหมื่นกว่าเลยเหรอ
คนดูมันเอ้ยหมื่นแล้วอาจารย์หมื่นคนแล้ว
โอ้ย
สุดยอด
ประวัติศาสตร์
นี่นะครับในเพจเก่งสยามนะครับ
สุดยอดเลย
ครับผม
เพจเก่งสยามนะครับ อาจารย์ถามว่าอาจารย์ออสนี่มีเมียกี่คนครับ
เออ
โอ้
เคยมีกี่คน
เคยมีมา3 คน 4 คนอยู่ครับ
โอ้
แต่ว่าตอนนี้บ่มีจักคน
โอ้ เขาบอกว่าอาจารย์ออสดังมากแล้วตอนเนี้ยใช่ไหมกระแสกำลังดีเลยนะครับก็นั่งกินข้าวกับเฮียตั้มหำต่งอ่ะใช่ไหม
ครับผม
กระแสดีมากเลยนะครับ อาจารย์ออสลองเดินไปหลังบ้านในหลังบ้านวะหลังบ้านอยู่ไหน
หลังบ้านเขาอยู่ทางไหน
อาจารย์ออสลองเดินไปข้างล่างบอกโอ้เดินไปข้างล่างดูเดินไปข้างล่างดูอาจารย์ออสนี่สามารถเล่นบท อกหักได้นะครับเดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตพี่น้องที่มันมืดนะครับ
กำลังตัวอาจารย์น็อตครับ
อาจารย์ออสนั่นแน่มันพี่น้องเนี่ย
แต่เก่งสยามกำลังตัว
โอ้ของแท้ครับ เอาพี่น้องครับย่างลงข้างล่างเลยอาจารย์ ย่างลงข้างล่างเด้อ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง ชาวเฟซบุ๊กนะครับอยู่บ้านไหนกันแน่นอนนี่อยู่บ้านไหนกันแน่นอนนี่เนอะ อะไรเยอะเนี่ยละ ปาดโถเปิดไฟให้พร้อม นะครับพี่น้องครับ อาจารย์ออสอยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับบอกกับใกล้พี่น้องเลยครับมันบ่ได้ยินครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อาจารย์ออดอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ บ้านสวนหม่อน
บ้านสวนหมอน
หมู่ 13อำเภอชุมพลบุรี
อำเภอ ชุมพลบุรี
ครับผมจังหวัดสุรินทร์ครับ
เขาทักว่าไงเนี่ย
ปะทูเดี๋ยวนี้เขาทักยังมานี่
หนาวไหมคะ มาถามว่าหนาวไหมคะ
หนาวอยู่เด้อแต่ว่าท่านมีครูอยู่เนี่ย
หนาวไหม ท่านนี้มีครูอยู่
อยากมีครูแก้หนาวอยู่เนี่ย
ว้าจะยังมีครูของเขาอยู่บ่เลยดิ
ว้ายมีหัวใจคือกันเนาะ
ขออนุญาตเปิดแฟลชนะคนดูแปด หมื่นเอ็ดแล้ว
เอาเลยครับ
12,000
11,000 12,000ใช่ไหมคนดู12,000แล้วอาจารย์ออส ทั้งใน YouTube ทั้ง Facebook เนี่ย ดังขนาดไหน เราไปพิจิตรรถเราไปแบบพิตตี้บ้างพิตตี้รถบ้างเอาเรา
ครับผม
เป็นพิตตี้รถ ถอดกางเกงแบบพิตตี้รถนะ
อุ้ยมันบ่ได้ใส่ส่งกันไหม
เอาเบิ้งเอาแบบ ผู้หญิง
เฮ้ยบิน
เอาบินครับเอานี่นะครับพรีเซนเตอร์รถนะครับผม บินไปขึ้นนกเจ้า นี่นะครับพรีเซนเตอร์รถ
จะบินเจอเจิดหนีนะ
พรีเซนเตอร์รถครับ พรีเซนเตอร์รถนะครับอาจารย์ออสนะครับผมอาจารย์ออสหลอยสี้คนดู
คนดูเลย 15,000แล้วนะ
15,000แล้ว
15,000แล้วโอ้ย
โอ้คนขึ้นประวัติศาสตร์ไทย
บาดคนก็เบิ่งหลายแท้
เฮ้ยเบิ่งหลายครับก่อน
เอามาใกล้ๆพี่น้องนะอาจารย์
คนกดไล่เบียดปานเลยอาจารย์น็อต
ยิ้มใส่กล้องแล้วยิ้มใส่กล้องเนี่ยเด้อ
คน
คนเบื้องหลังเองอย่ามา ใกล้ใกล้ใกล้กูนี่
15,000
16,000แล้ว
16,000 โอ้
ขั้น 16,000
คนเบิ่งหลายครับว่าพี่น้องเอ้ย
ติดตามมาเพจแช่นะเด้อเพจแช่นะ
แตกสุด แค่อาจารย์น็อตเด้ออย่าลืมเด้อ้
โอ
คนเบิ่งหลายครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์อาจารย์ออดด้วยนะครับผม
ครับ ครับผม
อาจารย์ออดซื้อเหรียญซื้อมายังครับ
ก็104
ฮะ
ซื้อเล่น ซื้อจริง
อืม อืม
ซื้อกินกับซื้อออดนี่แหละซื้อเล่นก็ 104นะที่เขาเอื้นกัน
อืม อืมไม่บ่
ครับ
ครับ ซื้อตอนนี้รู้สึกยังไงครับ
โอ้รู้สึกว่า เศร้าหนาวเลยเห็น
นะ เห็นพี่น้องหลายคน
พี่น้องหลายคน
พี่น้องหมื่นคน
แฟนครับ
ดีใจแห้ง
ดีใจแฮง
<laughs> เพจเจ้าเขาได้ตามเท่าไหร่ล่ะ เนี่ยเขามาเบิ่งในเฟซบุ๊กผมนี่ในเพจเก่งสยามนี่
ฮะ แม่นบ่ อย่าตัวกันเด้อ
ตัวยังคนเบิ่ง16,000
คนเบิ่งเพียงไง
แต่แน่เบิ่งก่อนนี่
เออ
ป๊าด มันยังฮัลโหล
<laughs>